เครื่องใช้ไฟฟ้าทีฟาล เซ็ปเป้บิวตี้ดริงค์
ทุกที่ทุกท่ากับกาละแมวันนี้ไปดูกันว่าเราจะทำท่าอะไรเชิญค่ะ ทุกที่ทุกท่ากับกาละแมวันนี้นะคะ นอนรอกันไว้เลยนะคะคุณเพราะว่าท่าที่จะทำเนี่ยนะคะ เป็นท่านอนตะแคงค่ะ คุณก็นอนตะแคงอย่างนี้นะคะ แต่เอามือนอนราบไปเลยนะคะ กับพื้นแล้วก็เอาศีรษะเนี่ยวางไว้บนแขนด้านหนึ่งส่วนแขนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็วางประคองไว้และอย่าลืมนะคะว่าเราต้องขมิบก้นไว้ด้วยค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเราก็ยกลำตัวด้านบนขึ้นมาค่ะ สอง สิ่งที่ได้คืออะไร สิ่งที่ได้คือ นี่ค่ะ เอวบนเอวล่างตรงที่เป็นห่วงยางจับดูค่ะคุณอ่ะลองทำหนึ่งสองสาม ฮึบ เห็นไหมดีกว่านอนเล่นอยู่เฉยๆลุกขึ้นมาฮึบ แล้วก็ลงไปนะคะคุณลุกขึ้นมา ฮึบ แล้วก็นอนลงไปเซตละสิบครั้งค่ะ โอ้ยห่วงยางที่มีอยู่ มันจะหายไป ฮึบ ใช้มือนี้ประคองได้ค่ะแล้วยกตัวขึ้นมา ฮึบ ยกตัวขึ้นมา ฮึบ เมื่อทำด้านนี้แล้วเราต้องเปลี่ยนข้างด้วยค่ะ ฮึบ หนึ่งสอง ฮึบ ฮึบ เออ ฮึบ ฮึบ